ท่อนต่อไปดังๆสุดเสียงมา
ปัจจุบันตัวตนในโลกโซเชียลนั้นมีความสำคัญเท่าเทียมกับตัวตนจริงๆของเรา เมื่อสังคมออนไลน์กลายเป็นสถานะอีกส่วนหนึ่งของเรา เราก็มักที่จะเลือกแสดงออกในโลกออนไลน์หลากหลายรูปแบบ ทั้งเสริมเติมแต่งจากตัวตนที่เป็นอยู่ หรืออาจแสดงออกไปคนละขั้วกับชีวิตจริงเลย ซึ่งขึ้นอยู่กับจุดมุ่งหมายที่ผู้ใช้อยากจะสื่อ ซึ่งการที่มีเด็กและเยาวชน หรือแม้แต่ผู้ใหญ่บางคนที่แสดงพฤติกรรมอยากเลียนแบบความรุนแรงนั้น นับเป็นสิ่งที่น่าเป็นห่วงเป็นอย่างมาก เพราะเป็นการแสดงถึงความไม่ตระหนักต่อความโหดร้ายและรุนแรง ซึ่งเราคงต้องย้อนมาดูการศึกษาว่าเราได้ให้ความสำคัญกับศีลธรรมและความเข้าใจอันดีในสังคม ตลอดจนถึงทักษะในการรู้เท่าทันสื่อหรือไม่ รวมถึงการรับมือสื่ออย่างมีวิจารณญาณมากน้อยแค่ไหน ต่อไปเดี๋ยวเรามาดูการเลียนแบบตามกระแสโซเชียลที่มีผลต่อสังคมกันค่ะ 1. เกิดการลอกเลียนแบบพฤติกรรมที่ไม่ดี 2. พฤติกรรมการกลั่นแกล้งบนโลกออนไลน์ 3. พฤติกรรมการชอบสร้างตัวตนปลอมขึ้นมาเพื่อโพสต์ข้อความหรือยอดคอมเมนต์ 4. พฤติกรรมการชอบแชร์ข่าวสารหรือข้อมูลต่างๆ โดยไม่ตรวจสอบให้ดีเสียก่อนว่าจริงหรือไม่จริง 5. พฤติกรรมการโพสต์บอกข้อมูลส่วนตัวบนพื้นที่สาธารณะ 6. พฤติกรรมการโพสต์รูปภาพหรือข้อความที่ไม่เหมาะสม เพื่อเรียกยอดไลค์โดยไม่คำนึงถึงผลลัพธ์ 7. พฤติกรรมที่เอาแต่หมกมุ่นและใช้เวลากับโลกออนไลน์มากจนเกินไป จนไม่ยอมทำกิจกรรมอย่างอื่น 8. มีพฤติกรรมการใช้ภาษาไทยที่ผิดๆจนเกิดเป็นภาษาวิบัติ ซึ่งดิฉันเองก็เป็นนะคะ และ 9. พฤติกรรมการโพสต์บอกข้อมูลส่วนตัวลงพื้นที่สาธารณะค่ะ ซึ่งในปัจจุบันนะคะ เด็กและเยาวชนส่วนใหญ่เนี่ยมีการใช้โซเชียลแล้ว เรามาดูกันว่าการเลียนแบบตามกระแสโซเชียลเนี่ยส่งผลอย่างไรต่อเด็กและเยาวชนค่ะ เราจะเห็นปัญหาพฤติกรรมการเลียนแบบจากสื่อออนไลน์ของเด็กๆได้มากมาย ตั้งแต่การพูดคำหยาบคาย การใช้วลีเด็ดๆที่มีความหมายที่ไม่เหมาะสม โดยที่เด็กเองก็ไม่รู้ความหมายของการแสดงท่าทีที่ไม่ดี เช่น การชูนิ้วกลาง การสูบบุหรี่ การเสพสิ่งเสพติด การทำร้ายข้าวของ ไปจนถึงปัญหาความรุนแรงอย่างการกระทำร้ายตนเอง และคนรอบตัวจากการเสพสื่อที่มีความรุนแรง สิ่งที่พ่อแม่ควรปฏิบัติเพื่อไม่ให้ลูกเลียนแบบพฤติกรรมที่ไม่ดีในโลกออนไลน์ มีดังนี้ 1. สิ่งสำคัญอันดับแรกคือพ่อแม่ต้องเข้าใจสภาพแวดล้อมที่ลูกอยู่ 2. ส่งเสริมปัจจัยทางบวกการเรียนรู้ของเด็ก ประกอบด้วยการเห็นพฤติกรรมหนึ่งและรู้ว่าพฤติกรรมนั้นๆเป็นสิ่งที่ดีทำแล้วได้รางวัลหรือคำชมเชย 3. ปัจจัยทางลบ พ่อแม่ควรหลีกเลี่ยงไม่ให้เด็กเสพสื่อที่มีความรุนแรง เช่น เกม ภาพยนตร์ คลิปวิดีโออินเทอร์เน็ตที่มีเนื้อหาที่ไม่เหมาะสม เช่น มีคำหยาบคายหรือคำเนื้อหาเรื่องเพศ 4. เป็นตัวอย่างที่ดีมากกว่าคำสอน เนื่องจากเด็กเนี่ยจะสังเกตและซึมซับพฤติกรรมของคุณพ่อคุณแม่โดยทุกวันโดยไม่ได้ตั้งใจ พ่อแม่จึงต้องเป็นตัวอย่างที่ดีและเป็นแบบอย่างที่ดีให้กับลูก วัยรุ่นไทยเลียนแบบดารา ค่านิยมที่สังคมต้องตั้งคำถาม เรามาดูกันว่าทำไมสังคมถึงต้องตั้งคำถามกับสิ่งนี้ และทำไมในปัจจุบันวัยรุ่นไทยถึงมีการลอกเลียนแบบดาราค่ะ 1. การเติบโตของวัยรุ่นในปัจจุบัน เด็กวัยรุ่นช่วงอายุตั้งแต่ 12-19 หรือแม้แต่ 20 ตอนต้น จะเติบโตมาในครอบครัวเดี่ยว อันประกอบไปด้วยพ่อแม่ลูก ลักษณะพิเศษคือพ่อแม่จะต้องไปทำงาน ทำให้ลูกไม่มีต้นแบบ เมื่อลูกเติบโตมากับทีวีและอินเทอร์เน็ต คนดังในสื่อจึงมีอิทธิพลต่อการเลียนแบบของเด็กยุคนี้มากกว่ายุคก่อนๆ ที่เด็กจะต้องมีต้นแบบเป็นปู่ย่าตายายที่ประกอบอาชีพอื่นๆ 2. ดาราได้รับการยอมรับจากสังคม ปัจจุบันดาราถือเป็นอาชีพที่มีหน้ามีตาและได้รับการยอมรับในสังคมสูงกว่าหลายๆอาชีพ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าอิทธิพลของดาราส่งผลกระทบอย่างไรต่อประเทศไทยเราค่ะ
แต่ 17 ถึง 23 เนี่ยเขาจะมีการจัดงานลูกชิ้นยืนกิน
ครับ
ซึ่งปีนี้เนี่ยกระแสลิซ่ามาแรงไงเลยจัดเร็วนะคะ
อืม
อย่างล่าสุดเนี่ยพี่หนุ่มเชื่อไหมว่าเจ้าของร้านที่ไปออกบูธที่งานลูกชิ้นยืนกินเนี่ยเขาเล่าให้ฟังเขาบอกว่าคือลิซ่ามาเนี่ยคือเปลี่ยนชีวิตเขาเลยนะ
อ๋อ
ตอนที่มีโควิด -19 เนี่ยยอดขายตกฮวบเลยเชื่อไหมแล้วก็พอลิซ่าพูดแค่คืนเดียวเท่านั้นแหละว่าอยากกินลูกชิ้นยืนกินเชื่อไหมว่ามีลูกค้าเนี่ยสั่งออเดอร์เข้ามาเยอะมาก
ครับ ฮะ
ลูกค้าบางคนเนี่ยมาจากสงขลาเลยนะคะ
เฮ้ย
มาจากระนอง
คือสั่งให้ส่งทาง Delivery เหรอหรือไง
ใช่แล้วบางคนน่ะมาต่อคิวเพื่อที่จะเข้างานน่ะ
อ๋อเดินทางไปโน่นเลยเหรอไปบุรีรัมย์เลยเหรอ
เดินทางไปนู่น อ่ะฮะบางคนแต่งชุดลิซ่ามานะ
ไอ้ยะ
ไม่ได้ซื้อมาถ่ายรูป อ่ะลองไปฟังเสียงความรู้สึกของแม่ค้าที่ไปออกบูธนะคะ
ยังไม่ทันได้ตั้งของลูกค้าก็มายืนรอเพื่อที่จะซื้อ แล้วเราก็ทำเพิ่มทำเพิ่ม ตั้งแต่วันแรกที่มีกระแสของน้องลิซ่าก็คือทำเพิ่มมาทุกวันทำเพิ่มมาทุกวันทุกวันทุกวันแล้วของก็ยังไม่พอค่ะ ขายหมด
มาไกลสุดมาจากไหน
ภาคใต้บอกว่าตามรอยน้องลิซ่าที่
3. วัฒนธรรมรายการประกวด กระแสของรายการแนวเรียลิตี้ที่ทำให้คนธรรมดากลายเป็นดาราได้ โดยขายความเป็นตัวเอง ซึ่งส่วนมากแล้วจะเป็นความสามารถในทางบันเทิง อย่างความหล่อความสวย การร้องเพลง การแสดง รวมไปถึงความเป็นตัวเอง ทำให้วัยรุ่นสามารถจับต้องและมองว่าตัวเองสามารถเป็นดาราได้ สำหรับดิฉันก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ ขอบคุณค่ะ